สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคย Z Update On Air อย่างที่สัญญากับคุณผู้ชมไว้ว่าวันนี้นิกยังคงอยู่ที่งานกาชาดสวนอัมพรค่ะเขาจัดมาได้หลายวันแล้วนะ และจะสิ้นสุดวันที่ 7 นี้ ถ้าใครยังไม่มานะคะ เพื่อพบกับโปรโมชั่นพิเศษของจาน PSI OK ของเรา ก็รีบด่วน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 เลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลหรือว่าถ้าใครที่สนใจมาเที่ยวชมงานนะคะ กาชาดสำหรับปีนี้ต้องบอกว่าคึกคักมากๆ อย่างที่นิกพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ว่างานนี้เนี่ยโอ้โหของก็เยอะคนก็แยะนะคะ และที่สำคัญไม่เจอแล้วค่ะบูธ PSI OK ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในดีกว่าว่าจะคึกคักแค่ไหนนะคะ คนที่มาในงานนี้จะยิ้มร่าไปกับชุดจานราคาพิเศษของเราไหมตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธนะคะ พร้อมกับผู้จัดการที่ดูแลบูธนี้โดยเฉพาะเลยพี่เพนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคึกคักไหมงานนี้
ก็วันนี้วันที่3นะคะ ก็คือค่อนข้างจะคึกคัก แต่ว่าต้องรอเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะคุณนิก
โอ้เนาะ
เพราะตอนนี้แดดมันค่อนข้างที่จะร้อน
ใช่ไหม
อบอ้าวนะคะก็คือแต่ก็ยังมีเริ่มเดินกันแล้ว
โอ้ แล้วบูธของเราเนี่ยเปิดบริการตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหน
ก็ตั้งแต่ 10 โมงเช้า ถ้าวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็คือถึงประมาณเที่ยงคืน
โอ้โห
นะคะแต่ถ้าวันธรรมดาก็ประมาณ
แต่แล้ว
5 ทุ่ม
โอ้
แต่ก็ยังไงก็คือประมาณนี้ค่ะเที่ยงคืน
ย คนที่มาเที่ยวงานกาชาดนะจ๊ะ ก็อย่าลืมเดินเข้ามาบูธ PSI ของเรา บอกตำแหน่งอีกทีหนึ่งสิ
ก็อยู่เอาง่ายๆ คือว่าตรงบริเวณหางม้าละกันนะคะ
อ๋อห่างม้า
เข้ามาข้างในสุดก็คือจะมีบูธของ มหาลัยรามคำแหงธรรมศาสตร์นะคะก็คือ
ใช่
ผ่านตรงที่สวนน้ำอัมพรแล้วตรงมานะคะ
อ๋อ โอเค
ข้างๆก็จะมีบูธกาชาดอลังการนะคะ
ใช่ใช่อ๋อ ไม่ยากไม่ยากเดินเข้ามาในสุดเลยนะคะ หน้าพระที่นั่งอนันตะ
ราคา ใช่ใช่ค่ะ
เจอเราแน่นอนนะคะ พี่เป็นพร้อมทีมงานก็จะบริการให้ข้อมูลของคุณอยู่ตรงนี้เลยนะคะจนถึง 5 ทุ่มนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นวันธรรมดาส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะเที่ยงคืนไปเลย
ถูกต้องค่ะ
นะคะโอ้โหอึดจริงๆอึดจริงๆยอมรับนะคะ
ถึงวันที่ 7 นะคะ
ถึงวันที่ 7ย้ำ
7 เมษายน
7 7 นะจ๊ะช่วงนี้ขอบคุณพี่เพนค่ะขอบคุณค่ะ
7 เมษายนเจอกันที่งานนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคอย่าลืมนะจ๊ะ OK ทุกที่ดูฟรีตลอดชาติ แล้วเจอกัน Z Update วันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พี่เพน OK OK ทุกที่ดูฟรีตลอดชาติ